คำถามเนี้ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องพูดเลยไม่ต้องถามเลยก็ได้
ก็สำหรับวาแล้วตลอดเวลาที่คบกันมาก็ ไม่ว่าในวันที่ผมทุกข์หรือสุขเนี่ยก็จะมีเขาอยู่เคียงข้างผมเสมอ
รู้ตัว
วาคือ
หรือเปล่า
ทุกสิ่งทุกอย่างของผมอะครับ
เธอทำอะไรให้ชี
ต้าเป็นคน นิสัยน่ารัก
ของฉัน
เป็นคนที่ อ่า
มากมายเท่า
ยังไงก็ได้ไม่เรื่องมาก
ที่ได้จากการที่มีเธออยู่ข้างกัน เป็นความอบอุ่นในหัวใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกวัน เป็นจุดมุ่งหมายและเรี่ยวแรงใจอันสำคัญ เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยเจอท้อไม่เคยหวั่นไหว
โดยปกติอะต้าก็ถามบ่อยๆอยู่แล้วว่า รักต้าไหมหรือแบบ
ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน
อ่ารักต้าแค่ไหนรักต้ามากไหมเป็นห่วงไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนเรื่องอะไรเงี้ย
ตลอด หรือเปล่
แต่ถ้าต้าฟังอยู่ก็
เธอเติมอะไรให้วัน
อยากจะบอกว่า ว่าก็รักต้าก็รักมากแต่แบบบางครั้งเราก็เขินอายที่จะพูดกับเขาอะนะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบหวานอะไรสักขนาดนั้นนะคะอืม
จากการที่มีเธออยู่ใกล้กัน
วาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนสวย
ในหัวใจ
ผมประทับใจในตัวเขา
เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกวัน
เกือบทุกเรื่องอะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการทำงาน เรื่องไลฟ์สไตล์ชีวิต
เป็นจุดมุ่งหมาย
ทุกอย่าง
และเรี่ยวแรงใจ
เขาตอบโจทย์ผมทุกอย่างเลย
อันสำคัญ ก็เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยเจอท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ตลอดไป
เขาก็ชอบทำให้เรา หัวเราะอ่าเขาเขาเป็นคนอารมณ์ดีแต่เราอาจจะเป็นคนแบบ <tsk> ขี้วีนนิดนึงอะไรเงี้ยอารมณ์ร้ายแต่เมื่อเวลาเราอารมณ์ร้ายเงี้ยเขาก็ จะหาหาทางเงี้ยหาทางมาทำเล่นตลกกับเราบ้างมาคุยเล่นมามาแหย่เราบ้างเงี้ยทำให้เราหาย อันเนี้ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แหละที่เข้ากับเราได้
ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ คือต้ารักวามาก แล้วก็สัญญา จะดูแลวา ให้ดีที่สุด แล้วก็จะรักวา ตลอดไปครับ
เป็นความอบอุ่นในหัวใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกคน เป็นจุดมุ่ง
ต้า จริงๆแล้วที่ผ่านมา ว่าก็รู้สึกผิดนะที่พูดจากับต้าไม่ดีพูดแรงๆกับต้าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วในใจวาก็ ไม่มีอะไรเลย เวลาต้าทำให้วาโมโหจริงๆวาก็ว่าต้าไปอย่างนั้นแหละแต่ ในใจลึกๆอะวาไม่เคยโกรธต้าเลย และต้าชอบถามวาว่าแบบ วาไม่เคยรักต้าเลยเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆอะวารักต้า รักจริงๆนะไม่งั้น วาไม่ยอมเหนื่อยแล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมตกลงแต่งงานกับต้าหรอก คำถามเนี้ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องพูดเลยไม่ต้องถามเลยก็ได้ แต่ ไหนๆวันนี้เป็นวันดีของเราว่าก็ อยากจะบอกต้าให้ต้าได้รู้ ว่าวารักต้ามากแล้ววาก็อยากอยู่กับต้าตลอดไป
ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ขอเพียงยังมีเธอเดินเคีย ข้างฉัน ขอเพียงยังมีเราอยู่ด้วยกัน ฉันก็สุขใจ